เป็นสิวเรื้อรังเพราะคุณยังไม่เคยฟัง 7 ข้อนี้ครับ สาเหตุของสิวเนี่ยเป็นอะไรที่มีเยอะมากเกิน 10 สาเหตุแน่นอนนะครับแต่ผมรวมให้กลายเป็น 2 สาเหตุหลักๆครับสมัยก่อนเราเคยเชื่อว่าสิวเกิดจากอะไรบางอย่างเข้าไปอุดในรูขุมขนแต่ในปัจจุบันเรารู้แล้วว่าบางทีมันมีสาเหตุบางสาเหตุที่กระตุ้นให้เกิดการอักเสบภายในแล้วทำให้เกิดสิวตามมาที่หลังได้ดังนั้นคุณต้องปรึกษาคุณหมอความงามหรือคุณหมอเฉพาะทางโรคผิวหนังในการหาสาเหตุนั่นคือข้อ 1 ข้อที่ 2 คือเปลี่ยนเจลล้างหน้านะครับให้เป็นเจลล้างหน้าที่ไม่ก่อให้เกิดสิวภาษาอังกฤษเขาใช้คำว่า non comedogenic ซึ่งถ้าในคลินิกผมเนี่ยผมจะมีเจลล้างหน้านะครับข้อที่3นะครับคือโทนเนอร์นะครับโทนเนอร์เนี่ยผมจะแนะนำถ้าในคลินิกผมนะจะเป็นโทนเนอร์เบอร์ 1 กับเบอร์ 4 มันจะช่วยดึงสิ่งสกปรกตรงนี้ออกไปพร้อมกับดึงความมันออกไปจากรูขุมขนด้วยข้อที่4นะครับคือทา acne cream ในคลินิกผมจะเน้นใช้เวชสำอางมากกว่าพยายามจะไม่ใช้ยานะครับตัว acne cream ก็เลยเป็นเวชสำอางที่เราใช้แต้มสิวเพื่อลดการอักเสบของสิวลดรอยดำลดรอยแดงทั้ง 3 อย่างครับการอักเสบลดรอยดำและลดรอยแดงโดยที่นะครับถ้าเราใช้อย่างต่อเนื่องเนี่ยมันจะทำให้ผิวตรงนั้นเนี่ยลดการอักเสบสิวได้ดีแล้วก็ใช้ได้นานโดยที่ไม่ต้องกลัวดื้อยาเพราะมันไม่ใช่ยามันเป็นแค่เวชสำอางข้อที่ 5 คือถ้าตรงไหนมีสิวอักเสบอาจจะต้องทายาฆ่าเชื้อมียาฆ่าเชื้อหลายตัวมากเลยนะครับแต่ว่าแล้วแต่คลินิกความงามแห่งนั้นจะใช้ยี่ห้ออะไรนะครับคุณลองไปสอบถามเขาดูนะครับข้อที่ 6 ก็คือกดสิวเอาออกถ้าเมื่อไหร่ก็ตามคุณเห็นสิวนะครับสมมุติว่าสิวคุณเนี่ยมีหัวก็กดไม่มีหัวไม่ต้องกดแต่ถ้าเห็นหัวขาวหรือหัวดำเป็นหนองอาจจะต้องกดออกนะครับอันนี้ผมแนะนำให้ปรึกษาคลินิกความงามหรือคลินิกผิวหนังนะครับให้มืออาชีพเป็นคนช่วยกดจะได้ปลอดภัยแล้วก็ไม่เกิดการติดเชื้อลุกลามเพราะเราเคยรู้อยู่แล้วว่าสิวอักเสบหรือสิวหนองเนี่ยมี P. acne หรือมี Staph aureus ซึ่งเป็นแบคทีเรียเนี่ยอยู่ถ้ามันกระจายออกด้านข้างสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือมันจะทำให้สิวลุกลามแล้วก็ไม่หายสักทีดังนั้นข้อ 7 นะครับถ้ารักษาด้วยตัวเองแล้วไม่ดีขึ้นผมแนะนำปรึกษาผู้เชี่ยวชาญนะครับดังนั้นสำหรับคนที่สนใจอยากดูผลิตภัณฑ์ตัวอย่างผมเนี่ยผมมีตัวอย่างให้นะครับก็พิมพ์คำว่าสอีวสิวคำเดียวครับใต้คลิปนี้นะครับสำหรับ Facebook นะครับพิมพ์คำว่าสิวแต่ถ้าสำหรับ YouTube นะครับให้เข้าไปใน LINE นะครับพิมพ์คำว่า @drtm @drteam นะครับแล้วขอดูตัวอย่างผลิตภัณฑ์สิวเดี๋ยวทีมงานผมจะมีอยู่ 2 คนจะช่วยส่งภาพและลิงก์ให้ดูนะครับรักทุกคนนะครับอยากให้คนเป็นสิวหายเพราะว่าผมเข้าใจว่าถ้าความเป็นสิวยังมีอยู่บนใบหน้ามันทำให้ความมั่นใจเราน้อยลงนะครับดังนั้นทำคลิปนี้เพื่อให้คนไทยนะครับหายเป็นสิวหรือว่าเป็นสิวให้น้อยที่สุดครับจะได้มีความมั่นใจในการไปโรงเรียนไปที่ทำงานนะครับหรือว่ามีความมั่นใจในการ present ตัวเองมากขึ้นครับรักทุกคนครับสวัสดีครับ